สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ SAC Gallery นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน ที่เราจะมีเปิดนิทรรศการล่าสุดของเรานะครับ ชื่อว่า anthroposphere นะครับ โดย Kwanchai Lichaikul นะครับ หลายคนได้ยินชื่อขวัญชัยก็อาจจะ จำได้นะครับว่าเป็นศิลปินที่ทำงานแบบขาวดำนะฮะ เป็นการใช้เส้นพู่กันกับหมึกจีนนะครับ วาดภาพแบบ Bird Eye View นะฮะ ซึ่งด้านหลังของผมนะครับ ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นชุดผลงานที่มาจาก ที่ได้ร่วมแสดงกับThailand Biennale ที่โคราชนะครับของปีที่ผ่านมานะฮะ ทั้งหมดมี 2 ชิ้น แต่ว่า เราได้นำกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการครั้งนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าการมองหรือการชม ที่โคราชเนี่ยค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเอากลับมาที่ SAC Gallery เนี่ยผู้ชมจะได้เห็น มุมมองในภาพกว้างนะฮะ แล้วสามารถเห็นงานชิ้นนี้ได้แบบเต็มชิ้นนะครับ งานที่มาจากโคราชทั้งหมดมี 2 ชิ้น แล้วก็จะมีงาน ชิ้นใหม่ๆนะฮะของ Kwanchai Lichaikul นะครับ สำหรับหลายคนถ้ายังไม่เคยเห็นงานของขวัญชัยนะครับ ผมอยากชวนมานะ วันนี้เป็นวันเปิดนะครับ วันแรกนะฮะวันนี้เป็นวันที่ 21 เนาะ 21 เมษายนนะครับ อ๋อ 22 เมษายนนะครับ วันนี้ นิทรรศการเนี่ยจะจัดตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ ก็ จะพา เป็นชื่อว่า โคราชเมโทรโพลิสนะครับ ก็ จะ นำเสนอ ภาพของเมืองโคราช การเติบโตของเมืองโคราชตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน แล้วก็จินตนาการไปถึงอนาคตนะครับ เหตุการณ์ต่างๆ หรือสถานที่สำคัญต่างๆนะก็จะถูกบันทึกไว้ในชิ้นงานนะครับ ซึ่งงานของขวัญชัยเนี่ย ถ้าว่ากันตามจริงแล้วเนี่ยก็เป็นงานที่ได้อิทธิพลมาจากจิตรกรรมฝาผนังนะครับ แล้วก็ เทคนิคหรือวิธีการหรือภูมิปัญญาบางอย่างในจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยถูกเอามาใช้ ในผลงานของขวัญชัยนะฮะ โดยเฉพาะผลงานชุดนี้ในนิทรรศการ anthroposphere นะฮะที่ว่าด้วยเรื่องการเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์บนพื้นผิวโลกนะครับ ผลงานชุดนี้ มีการใช้สิ่งที่เรียกว่าสินเธา สินเธาซึ่งเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาของช่างโบราณเนี่ยแหละครับ คือปกติแล้วสินเธาเนี่ย จะมีลักษณะอยู่หลักๆอยู่ 2 แบบใช่ไหมครับ คือมีที่เป็นเส้นแผลง กับ เป็นเส้นห่อนะฮะ เส้นแผงกับเส้นห่อ แต่ว่า บางครั้งเนี่ย Kwanchaiก็ประยุกต์นะฮะเราใช้คำว่าประยุกต์ก็คือใช้ ฟอร์มต่างๆเนี่ย มา แบ่ง space แบ่งพื้นที่แบ่งเวลานะฮะ ให้เป็นสินเธาว์ในแบบประยุกต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพที่ค่อนข้างดูซับซ้อนเนี่ยมันก็จะมี การลำดับเรื่องราวที่ค่อนข้างดูง่ายนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่าความโดดเด่นของงาน Kwanchai เนี่ย งานให้ซับซ้อนแต่วิธีการ ผมจะพาไปดูงานชิ้นใหม่ชิ้นหนึ่งนะครับที่มี detail ที่น่าสนใจมากนะครับ ชิ้นนี้นะครับก็ เป็นชิ้นที่ผมชอบนะในนิทรรศการนี้เป็นชิ้นที่บันทึกเอาเรื่องราวเอาเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยแทรกเข้าไปนะฮะต้องบอกอย่างหนึ่งว่า จิตรกรรมฝาผนังเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าภาพกากนะฮะภาพกากเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นองค์ประกอบรอง ในเรื่องราวบนจิตรกรรมฝาผนังใช่ไหมครับภาพกากก็จะถ้าคนนึกไม่ออกเนี่ยเราคุณลองนึกถึงภาพชาวบ้าน ภาพ สัตว์ในป่าตามเขา ภาพที่ไม่ใช่เรื่องราวหลักๆนะฮะแต่ Kwanchai เนี่ยได้หยิบยกเอาภาพกากเนี่ยมาเป็นคอนเทนต์หลักในการเล่าเรื่องนะครับก็คือในผลงานเขาเนี่ยจะไม่มีอะไรที่แบบเป็นตัวเอกหรือว่าโดดเด่น กว่าส่วนอื่นนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เราเห็นเลยว่าเป็นกิจกรรมของชาวบ้านชาวเมืองเหตุการณ์เรามีสงครามเรามีรถไฟ เรามีไฟไหม้ป่านะครับซึ่งงานของ Kwanchai เนี่ย โดย detail แล้วเนี่ยจะชวนให้ผู้ชมเนี่ยมายืนดูแล้วก็มาดูว่ามันมีสถานการณ์มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะ ก็เป็นผลงานที่สามารถยืนดูได้นานอยู่เหมือนกันนะครับยังไงก็ตามนะฮะนี่ผมนำเสนอมาแค่ part แรกๆนะแค่2ชิ้นจากนิทรรศการนะครับ ยังไงก็ตามนะขอฝากนิทรรศการ anthroposphere นะครับของ Kwanchai Lichaikul นะฮะแล้วก็ติดตาม SAC Gallery นะครับนิทรรศการครั้งนี้ Hashtag นะครับ SAC Kwanchai แล้วก็ใคร ติดตามขอเชิญติดตามข่าวสารนะฮะได้ที่เพจ Facebook แล้วก็ IG ของ SAC Gallery นะครับแล้วก็นิทรรศการของ Kwanchai Lichaikul เนี่ย จะมีกิจกรรมพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวก็สามารถติดตามกันได้ในเพจนะฮะเป็นกิจกรรมที่ น่าสนุกนะครับตอนนี้อุบไว้ก่อนนะฮะแต่อาจจะเป็นการไปชมอะไรบางอย่างข้างนอกสถานที่ มีความรู้ความสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจจิตรกรรมฝาผนังมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราสามารถ appreciate เทคนิคผลงานของ Kwanchai Lichaikul ด้วยครับยังไงก็ขอฝากนิทรรศการครั้งนี้ด้วยครับสวัสดีครับ